พี่เพราะ
มีแค่ พูด
โอ้โหจริงเลยจะลอยตาเหลือกเลยอะ จริงจริง อายุเท่าไหร่อ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะครับ
24ครับ
24อุ้ยผม20เองอะพี่
มีแต่เด็กเลยอะ
เฮ้ยผมก็ไม่เด็กนะผมก็ ผมก็โตพอตัว
ผมไม่เล็กนะครับอย่างเงี้ยผมไม่เล็กนะครับอย่างเงี้ยหรอ
เอ้ยอยากจะให้รู้อยากจะให้ลองเลยเชียว เฮ้ยพี่นั่งอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อนครับ
เอ้ยน่ารักกันเนี่ยพี่อ่ะ
จริงปะครับ
ถ้ารู้งี้เล่นแล้วเจอคนน่ารักอย่างนี้ผมเข้ามาเล่นนานแล้วเนี่ย
เอาแล้วเพิ่งมาเล่นเหรอ
ใช่เพิ่งมาเล่นครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเลยอ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหน
เอ้ยค้างก่อนหน้านี้ก็เลิกเล่นนานแล้วไม่ได้เล่นก็เหงาเงาก็เลยโหลดกลับมาเล่นใหม่
ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อไกด์ครับผม
เรียกที่รักได้ปะ
เย็ดดอกกูจะเรียกว่าเมียเลยได้ไหมเนี่ย
ล้อเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงนะพี่บอกเลย พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อเบิ้ม
ชื่อเบิ้มเยสชื่อนี้ชื่อนี้พี่รู้ป่ะว่าแบบตอนเด็กนี่ผมใฝ่ฝันเลยอะ ว่าอยากได้เมียชื่อเบิ้ม เอออันนี้จริงๆเฮ้ยพี่ สักด้วยเหรอ
ไม่สัก
เฮ้ยผมเห็นอยู่แวบๆอะ
ภาพดวงตา
เย็ดโดเหมือนเป็นนกเลยอะ
เรื่องนกก่อน
อ้าว เนี่ยผมเห็นเนี่ยรอยสักเนี่ย
นี่นะ
เอออีกข้างอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง พี่ลองหันอย่างนี้ดิ อย่างนี้ เออเนี่ยเห็นแล้ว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  เฮ้ยตัวอะไรอะพี่
มันงอดดิ
เอ้ยมีเสียงผู้ชายด้วย มีเพชร
เสียงที่
มีเพชรด้วยว่ะ มีเพชรด้วยอ่ะ
เฮ็ดอะไร
เพชรกำแพงยิง
ผู้ชายไม่ได้นะมึงเนี่ย
ทำไมเพื่อนพี่ห่วงห่วงยังไงก็ไม่รู้ว่าพี่ อืม
เพื่อนพี่เป็นเกย์
อืมเพื่อนพี่เป็นเกย์อ๋ออ๋อผมต้องเชื่อใช่ไหมเนี่ย
เอ้า ไม่เชื่อแล้วให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
อืมนี่มีมัดชอบมัดไอ้เนี่ยสองเปียอย่างนี้เหรอพี่อ่ะ
เวลาดึงแล้วมันสนุกดี
เย็ดดอกกูอยากลองดึง
สอนน้องในทางไม่ดีอ่ะ
อะไรนะ
สอนน้องในทางไม่ดี
โอ้พอดีเลยผมชอบทางนี้ด้วยอ่ะ
ใจแตกนะเรา
โอ้ไม่ได้ใจแตกอย่างเดียวอย่างอื่นน่าจะแตกด้วยอ่ะพี่บอกเลย นี่
อยู่ที่อ่ะ
อะไรนะครับ
อยู่ที่ไหน
กะจะบอกว่าอยู่ที่ห้องพี่ก็ไม่ได้ด้วยอะเด
อยู่กับพี่โดนกระเทยลุมนะ
เย็ด แหมก็จะโดนกระเทยลุมผมขอลุมพี่ก่อนได้ปะ
ก็มาดีเดี๋ยวลุมทั้งกระเทยทั้งน้องเลย
อืม อะไรนะ กูนี่ยังชอบเลยคนดูดเก่งๆอย่างเงี้ย
ดูบุหรี่ก็เก่งดูอย่างอื่นก็เก่ง
โอ้โหเหี้ยเอ้ย รู้สึกร้อนเลยร้อนช่วงล่างเลยร้อนรุ่มเลยเชียว
แต่เพื่อนพี่ก็ร้อนเหมือนกันนะ
เอาเหรอร้อนเลยอะ
ร้อนปาก
ร้อนปากเย็ดเดา
ไหนมึงพูดดิ
ซาดโอ้โหดูพูด พี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพอื้อหือ อยากลองสักครั้งว่ะกรุงเทพเนี่ย
แล้วอยู่จังหวัดไหน
อยู่กำแพงครับผม
กำแพงเพชรเหรอ
ครับ ดูการกระดกลิ้นก็รู้แล้ว พี่คิดจะไอดีว่าสักเพิ่มไหม
หลังยังไม่เสร็จเลยจะเสือกสักแขนก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
อ้าวเหรอผมสักให้ว่าตรงหลังอะ
แต่โดนสักอย่างอื่นมากกว่า
โอ้ยถ้าผมสักให้นี่ก็จะลงสีนี้นะพี่ ลงสีขาวอย่างเดียวเลยอะขาวคุณๆนะขาวคุณๆนะ
เด็กเหี้ยเหี้ย
อ้าวผู้หญิงเขาไม่ชอบกันที่เหรอพี่
ชอบอีกไม่งั้นจะเหี้ยด้วยเหรอ
เอาเหี้ยค้างเลยเออต้องงั้นก็ชอบเหมือนกันแหละตอนเนี้ยเออข้างหลังพี่นี่สักเป็นอะไรอ่ะ
สักไปดิ
อื้อหือเอาของกูไปทาบแล้วแหละอย่างนั้นนะต้องเอาของกูไปทาบแล้วล่ะ ไม่ได้ทาบที่หลังอะทาบในคอเลยอะ โอ้ยกูอยากเป็นที่ดูดบุหรี่จังเว้ย
พี่ขอลึกนะน้องแบบไหวเหรอ
โอ้ยกูอยากเจออย่างเงี้ยไอ้พวกที่บอกคอลึกเนี่ย แหมตั้งแต่24นะจริงตั้งแต่24นะกูจะล่อให้เหลือ19อีกครั้งเลยอะ
อย่างน้อยกว่านั้นน่ะ
อืมอย่างไรกว่าเอาสัก18มาละ
15ไปกำลังฟิน
อืมกำลังฟินเย็ดดอ
นี่เด็กเหี้ยจริงๆนะ โอ้กูปั่นแล้วมึงก็ปั่น
อืมอันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะพี่อันนี้ผมจริงๆเอ้ยไม่ใช่เอาจริงๆนะครับ
พี่ก็เอาจริงๆพี่ก็เอาจริง
อะไรนะ เอาเลยปะล่ะว่าก็เอาเลยปะล่ะเราอะสองคนนะ
อี
นี่ กูก็จะกระชากแบบ
ของแบบนี้
เออขี่ม้าเลยกูอะควบใหญ่เลย
ไม่มาเที่ยวกรุงเทพปะ
เอ้ย อะไรนะก็อยากไปรอหมดโควิดอะ
มานะพี่รออยู่
อือหือกูจะไปจัดให้สักทีนะ เฮ้ยพี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกเหรอ
สูงเท่าไหร่ก็นอนเท่ากันอยู่ดีอะ
ไม่แน่บางท่ามันก็ไม่แน่ก็ไม่เท่ากันหรอก อืมอันนี้ของเพื่อนพี่เหรอ
อะไร
ไอเนี่ยไอแอปเนี่ยที่เล่นเนี่ยอันนี้ของเพื่อนพี่เหรอ
ไม่บอก
ไม่บอก เอาอะไรฟาดดีวะ
ไม่ต้องนะอยากได้อย่างอื่น
โหก็ต้องคุยกูแล้วล่ะงั้นนะ
อีเด็กเหี้ย เก้าอี้นี่แบบว่าบ่งบอกถึงเป็นเด็กติดเกมมากเลย
ไม่ได้ติดเกมมาได้ผมอะติด อืม
เหี้ยจริงๆ
ดีจริง
อ๋อที่บอกว่าเยี่ยมจริงๆไม่ใช่เหี้ย
อ้าวเหรอโอ้ยข้าหูไม่ค่อยดีหูไม่ค่อยดี หูว่าไม่ค่อยดีนะพี่แต่เอวผมมาโคตรดีเลยบอกเลย
อย่าโปรโมทอยากเจอของจริง
ไอ้เหี้ยกูจะลุกงัดทั้งงัดโชว์เลยปะเนี่ยลุกงัดทั้งงัดโชว์เลยปะเนี่ย พี่เคยได้ยินปลาหลำปั๊มปั๊มมาโชว์เอวเลยปะล่ะ
ไหนโชว์ดิ
<laughs> นี่ไอ้เหี้ยกูต้องถอดอะไรไอ้เหี้ยแต่ว่าเนี่ยไอ้สัตว์ กูต้องถอดแล้วว่าจริง เนี่ย พี่ฮะ
มีแค่ พูด
โอ้โหจริงเลยจะลอยตาเหลือกเลยอะ จริงจริง
ตา แน่ๆตาเหลือกเพราะว่าใหญ่แน่ๆ
อะไรนะ คือแน่นอนยาวด้วยกูบอกเลย อืม
ไปได้แล้ว
ไปไหนอะพี่พี่จะให้ผม
ไปไหน
อะไรนะ
ไปไหนก็ไป
พี่อะผมบอก
มึงมาเลย
กูอยากลองคนอายุ24อย่างเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ยจะแค่ไหนกันเชียววะ
เจอแต่เด็กเก่งๆเนี่ย
อะไรนะ
เจอแต่เด็กเก่งๆ
อือหือก็แน่นอนผมนี่เก่งสุดๆอ่ะอันนี้คือเหล็กขูดมั้งวะเนี่ย
ขุดบ่อยเป็นแผลอยู่เรื่อยๆ
เย็ดดอ แม่ แต่ลิก
แล้วอยากโดนขูดปะล่ะ
อะไรนะ
อยากโดนเหล็กขูดปะ
อยากได้สัก2 รอยอะไรประมาณนั้น
ไม่เก่ง
อะไรนะ
ไม่ต้องเก่ง
โอ้ยอันนี้ไม่ได้โปรโมทเลยนะพี่ เอาตรงๆปะผมไม่ได้โปรโมทนะ คือ3 ชั่วโมงยังไม่เสร็จอ่ะ
โปรโมทเก่งมาก ไม่แค่เล็ก
ไอ้เหี้ยไอ้กูอยากจะเอาขึ้นมาวัดให้ดูจังเลย
รออยู่
รออยู่เย็ดโดพี่รู้จักไอ้นี่ปะช่างแอร์
ไม่รู้จักดิ
ไม่รู้จักเหรอ รู้จักไอ้นี่ปะ9 นิ้วอะไร9 นิ้วรู้จักปะ
ที่น้อยฟังที่โพหรอก
โอ้ยเหี้ย9 นิ้วยังไม่พอเหรอไอ้เหี้ย ยันมดลูกเลยนะ จริงเฮ้ยพี่ล้วงอะไรอะพี่ล้วงอะไรอะ
คันดิ
โอ้ยเหี้ยกูช่วยมาละกันนะ
ก็มาดิ
เหี้ยกูจะแทงให้พุนเลยเชียว กูนี่ถึงผมจะไม่ใช่ช่างตักนี่ผมก็แทงแบบแทงยับอะแทงยับแทงเยินอะแทงพรุนอะ
จริงปะ อยากโดนแทง
กูจะแทงให้ได้ยั้งเลยรุ่นเนี้ย
อีเหี้ย
กูจะแทงให้ร้องขอชีวิตเลยเชียว
ไม่เคยร้องขอชีวิตเลยอะค่ะอยากโดน
ไม่ได้ร้องขอชีวิตเดี๋ยวมึงได้ร้องค้างแน่เลย จริง ทำไมกูไม่เจอพี่เขาหนักไวกว่านี้วะเนี่ย
ทำไมอะ
เนาะถ้าไวกว่านี้เราน่าจะได้เป็นผัวเมียกันแล้วนะพี่บอกเลย
จริงเหรอ
จริง
น้องไหวเหรอ
โหพี่เอ้ยลองดูปะล่ะกูก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วตอนนี้ดิ แม่ อันนี้พี่กินแหละ กินอะไรนะ
กินเบียร์
กินเบียร์กินเบียร์ได้แค่เมากินเราได้ทั้งคืนนะครับ
โอ้โห
ยังไง
ไอเด็กเหี้ย
เอาไอ้เด็กต่อยให้เลย
นี่เล่นมาถึงคืนเจอคนดีๆบ้างไง
ยังครับผมไม่ชอบคนดีผมชอบคนอย่างเงี้ย
ก็มึงเด็กเหี้ยไง
อ้าวพี่โอ้ถ้าผมพี่ก็เฮี้ยผมเนี่ย เข้ากันได้เราสองคนอะ โอ้โหอย่าดูดไม่มีพักจริงๆ
อยากดูอย่างอื่นอ่ะ
โอ้โหเอาดิ ถ้าดูดไม่สิ้นอย่าดูดนะ
ไม่ดูจังน้อยไปนะ
นี่ คำพูดปะเนี่ยคำพูดปะเนี่ย
พูดอ่ะ
คำพูดเปล่า ไม่เหลือคำพูด
ไม่ร้องไม่ต้องพูดหรอก
นี่เอา ชอบท่านั่งพี่ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ชอบยกแข้งยกขาเนี่ยท่านั่งพี่เนี่ยผมชอบ
พี่ไม่ชอบยกแข้งยกขาหรอกพี่ชอบขึ้น
โอ้กูก็ชอบนอนเหมือนกันแหละอ้าว
พี่ชอบอดอด้วยนะ
อือหือ กูอยากเจอจริงๆกูอยากเจอจริง
อย่างเงี้ยนะ
ๆอะไรนะครับ
อ๋อน้องคนดี
เออธรรมดาธรรมดาดีไม่ห่างเหินอยู่แล้วผมอะ
ไปได้แล้ว
เฮ้ยจะไปแล้วเหรอ
เออ
เอออยากเจอคนที่ดีๆนะใช่ปะ ผมไม่ใช่สเปคพี่เหรอเนี่ย
ทำไมจะดิวพี่เหรอ
อ่ะผมไม่ใช่เออผมว่าผมจะดิวพี่อยู่อะ
ดิวยากเลยนะ
ทำไมอะครับ
อยู่ไกลอ่ะ
โอ้ไกลเกินใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะกำแพงเพชรก็แค่นาบาท
เออกรุงเทพแม่งก็แค่นี้แหละใช่ไหมข้างบ้านกูเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
อ้าวชิบหายเดี๋ยวก็ซัดได้หรอก
มาดิมาสัตว์ใกล้ๆของตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยผมไม่ต่อยตรงหน้านะผมไม่ต่อยผมต่อยท้องแล้วลากขึ้นเตียง
มาดิไม่ต้องต่อยกูก็ขึ้นไม่ต้องต่อยกูก็ขึ้น
เออกูก็อยากให้ขึ้นเหมือนกันเลยไอ้สัส อีขึ้นไม่ถึงชั่วโมงนี่อย่ามาคุยด้วยนะครับบอกเลย
ไม่ต้องสุยไม่ต้องสุย
อืมกูชอบจังเลยคนอย่างเงี้ย
เย็ด ไม่ต้องพูด
อะไรนะขออีกรอบ
ไม่ถึงชั่วโมงไม่ต้องพูด
โอ้ยเฮ้ยกูก็ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่กูอยากให้ลองเลยดีกว่าจริง
อ๋อเก่งด้วย
เก่งเลยครับบอกเลยเรื่องเนี้ยเรื่องนี้ก็
พี่ ไปเจอคนดีๆดีกว่าอย่ามาเจอคนแบบพี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเออพี่ก็อย่าไปเจอคนแบบผมเลย
<laughs>
คือที่อยากชอบเลยอ่ะ เอาดีๆพี่ชื่ออะไรผมจะได้จำชื่อพี่ไว้
พี่ชื่อเบิ้ม
ชื่อเบิ้มเบิ้มจริงๆเหรอ อันนี้คือสาระนะเนี่ย
อืม สาระ
เออว่าไงไอ้เบิ้ม
เออ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมจะตะโกนทักเลยไอ้เบิ้มอย่างเงี้ย
จะเจอพี่เหรอ
เจอเจอเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวผมไปกรุงเทพผมไปตามล่า เก็บแต้มอะไรประมาณเนี้ย อืม
ไม่เจอหรอก
อ้าวเหรอไม่เจอเหรอ
เจอก็จำไม่ได้หรอกว่าพี่ไม่ตรงปก
อ้าวเหรอทำไมอ่ะพี่แซ่บกว่าปกเหรอ
เออพี่แซ่บกว่าในปก
เจ็ดโดนี่คนหรือลาบปะเนี่ย
<laughs>
ปากแซ่บเหลือเกิน
ลาบดีเอาที่ผ่านมาเจอคน ลาบลาบกันเยอะปะ
อันไหนโอ้โหก็เยอะอยู่นะพี่
แล้วอยากเจอไม่ลาบบ้างปะ
กูอยากเจอสักคนนะอะ
มาหาดิกูมีก้อยแดกปะ
ไอ้
ไปได้แล้ว
ไปได้แล้วครับผมไปได้แล้วครับไปได้แล้ว ไอ้เหี้ยยังสุด ไอ้เหี้ยอยากเอาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยทุกคนกดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะถ้าใครชอบ โอเคเจอกัน EP หน้าคลิปหน้าทุกคนถ้าใครชอบ เอาเรื่องใครว่าคนนี้เอามาทุกคนไอ้เหี้ยสด